สวัสดีเจ้าโลตาก้าโอสีการจุยส่งลาแต่กะถึงเวลาทำกับข้าวจ้าวันนี้มาผัดบวบกับวุ้นเส้น แล้วก็จะมีอ่า กุ้งแห้งกุ้งแห้งตัวใหญ่นะคะ บางคนถามมาว่าอันนี้เป็นกั้งแห้งหรือเปล่าไม่ใช่จ้ะอันนี้เป็นกุ้งแห้งนะคะที่ฮ่องกงเขาอ่านิยมกินอ่าเอากุ้งแห้งตัวใหญ่เอากุ้งอ่ะเอากุ้งตัวใหญ่ไปตากแดดนะคะทำเป็นกุ้งแห้งนะคะไม่ใช่กุ้งแห้งตัวเล็กนะคะนี่คือกุ้งแห้งตัวใหญ่จ้า ตัวใหญ่มากเลยนะคะโอเคนะคะแช่น้ำไว้จะเอามาผัดจ้ะ นี่有有蝦乾啦呢度啊粉絲啦อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้น แล้วก็ ซุปไก่จ้ะซุปไก่ อันนี้ก็ให้ไก่ทองอ่ะ กระเทียมสับ蒜蓉啦 勝瓜啦，好啦，嚟炒啦，大家เรามาทำกันเลยจ้า 落少少油啊，น้ำมันนิดเดียวพอจ้ะ จะทำแบบครึ่งบกครึ่งน้ำ จะทำแบบมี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 ซุปด้วยจะทำแบบมีซุปด้วย ครึ่งผัดครึ่งซุป ใส่กระเทียมเข้าไปหรอที่ชินหยงเหรอเฮ้ย ใส่ตังกันละไม่ต้องรอนะคะเดี๋ยวกระเทียมเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ซะก่อนเอาเอากุ้งแห้งเอากุ้งแห้งใส่เข้าไปเลยจ้ะ ผัดไปพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้จ้ะ ผัดให้กุ้งแห้งหอมเลยนะคะ เช้าที่ห้าก้อนแน่有出晒啲香味啦嗱，聞到而家聞到都有有啲香味啦โอ้ล่ะกระเทียมเนี่ยเราผัดเราจะไม่ทำให้กระเทียมเป็นสีเหลืองนะคะเราผัดพอดีพอดีนะคะ ว่าผัดผักฮ่องกงทั่วไปเนี่ยเขาจะผัดกระเทียมแบบพอดีเขาไม่ผัดแบบไหม้ เขาไม่ผัดแบบจนเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ใส่ ใส่ไอเนี่ย บวบเข้าไปแล้วก็ผัด ใส่บวบเข้าไปแล้วก็ผัดจ้า ต่อที่เซ็งกว่าเลยเช้าเช้าเต้าเต้าว่าเคย 跟住就落啲雞湯落去啦，ใส่ซุปไก่เข้าไปจ้า เอาใส่แค่นี้พอ โอเค 落去咁上下啦，唔使落咁多嘅。โอเค 冚蓋，一陣就冚蓋落調味料先。ใส่พริกไทยนิดหน่อย แล้วซุปไก่เนี่ยจะมีรสเค็มแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาชิมจ้ะ落少少糖落去啦，啲雞湯咧有啲鹹味噶，落少少糖落去啦。OK，一陣就試一試味先，睇嗰啲誒夠唔夠鹹嗰啲雞湯鹹唔鹹啦嚇。如果夠鹹就唔使落嘢噶啦嚇。試一試味先。嗯，夠鹹。我再落少少呢個誒，少少蠔油落去，ใส่ซอสน้ำมันหอยไปนิดนึงพอ ซอสน้ำมันหอยนิดเดียวจ้ะ 落少少蠔油落去啦，咁就夠晒味噶啦。落少少蠔油落去，OK，冚一冚蓋佢，ปิดฝาไว้ก่อนจ้ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ มาจ้า差唔多啦。咁啊落啲粉絲落去熟咗，熟咗噶啦。咁啊落啲粉絲落去啦，ใส่วุ้นเส้นเข้าไปจ้า นั่น โอเค 落啲粉絲落去，再等得佢索啲汁先，รอให้น้ำซุปเนี่ยซึมเข้าไปในวุ้นเส้น รอสักพักหนึ่งก่อนจ้ะ ชิมดูก่อนนะคะ 試一試味。嗯，夠晒味，OK OK，好清甜，好好食啊！呢度好好食啊！咁啊，最尾啦，落少少嗰啲麻油落去啦，更加香啦。สุดท้ายนะ เราจะใส่น้ำมันงาไปนิดนึง โอเค 落少少麻油去，落咗去就會香好多噶。嗱，等多兩分鐘啦，等多兩分鐘就 OK OK。嗱，又有又半炒半湯啦啊，有魚有湯，嗱，唔乾㗎呢度唔乾㗎啊。ก็ซุปของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะ มันจะเป็นครึ่งผัดครึ่งซุปนะคะ อันนี้นะคะ โอเค เตรียมใส่จานได้เลย ตั้งตัวยาฟันจงรออีกหนึ่งนาทีจ้ะ อีกหนึ่งนาทีจ้ะ อีกหนึ่งนาทีโอเคเลยนะคะ ตั้งตัวยาฟันจงละ ตั้งตัวยาฟันจงโอเค โอเค โอเค เซ็กฟอ ปิดไฟได้เลย เสริงตีบใส่จานได้เลยจ้า ลาแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ง่ายๆจ้า มาเด้อจ้ากินข้าวจ้า